สังเกตนะครับจากไดอะแกรมเนี่ยครับ โอ้โหเชื่อผมในประเทศไทยเนี่ยไม่คิดท่านี้หรอก เช่า leased line สิทำไมต้องต่อผ่านอินเทอร์เน็ต ทำไมครับเออทำไมเขาต้องต่อผ่านอินเทอร์เน็ต เพราะเพราะ cost ตัวเดียวเลยครับเพราะต้นทุนว่าการต่อผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วทำ วี พี เอ็น ข้าม site เนี่ย เพื่อเชื่อม สองงานใหญ่กับ site ที่ก่อสร้างเขื่อนเนี่ย สำคัญมากนะครับเพราะว่าเขื่อนเนี่ย ผมตอนที่ผมไปผมโดนหลอกไปครับผมแบบโอ้โหโคตรไกลอ่ะ มันมันผมนึกว่าเอออยู่ตรงลาวก็โอเคอยู่ตรงลาวกลางตรงข้ามนครพนมก็โอเค โอ้โหมันจะไปถึงเวียดนามนะครับเขื่อนมันอยู่ตรงแถวแถวเวียดนามนะครับริมชายแดนเวียดนามผมไปกว่าต้องใช้ดาวเทียมยิงขึ้นไป เราต้อง ไอ้ solution พวกนี้นะครับเราจะต้องคิดให้ช่วยกันคิดกับลูกค้าลูกค้าบอกไอ้คุณมีต้นทุนอะไรอะไรที่ จริงๆอะต้นทุนของของของการคิดเนี่ยเราจะไม่ค่อยดูครับเราจะดูว่าตอนสมัยนั้นเนี่ยอะไรที่มันไปถึง media อะไรที่ไปถึง leased line ไปไม่ถึงแน่ๆต้อง ตัดผ่านภูเขาต้นไม้อะไรของเขาซึ่งยากมาก สิ่งที่ไปถึงคืออะไรมือถือไปถึงก่อน ซึ่งซึ่งเขาก็ผมก็เคยถามเขาเขาบอกว่ามือถือมันทำง่ายก็ตั้งเสาแป๊บเดียวก็จบถ้าเป็นมัวแต่ลากสายทำ เอ ดี เอส แอล เมื่อไหร่จะได้ใช้ นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เขมรนะครับบริษัทลัคกี้ คล้ายๆเซเว่นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาไปทำที่เขมร เทคโนโลยีที่กำลังเทรนของตอนนี้นะครับก็คือมี Data Center ที่บอกไปแล้วอีกอันหนึ่งนะครับ ใครเอ่อผม ใครจะไปสาย ใครจะเป็น System Admin Network Engineer บ้างครับขอมือหน่อย ไม่เป็นจะเป็นโปรแกรมเมอร์อยากอยู่รอยเตอร์กันหมดชีวิตไฮโซเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน นั่ง test โปรแกรมไปแปดชั่วโมง รอยเตอร์เข้ายากครับผมเคยถามเพื่อนเพื่อนเพื่อน ดูเกรดก่อนเลย ต่ำกว่าสามโยนทิ้งถังขยะไม่ต้องไม่ต้องรอถ้าคุณต่ำกว่าสามคุณไม่ต้องไปสมัครรอยเตอร์เสียเวลาคุณ อามาดิอุด รู้จักบริษัทมาดิอุดป่ะครับ บริษัทตอนนี้ถ้าผมก็บอกว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ย บริษัทอามาดิอุดจ่ายแพงที่สุดในประเทศนะครับ ถ้าเข้าเป็นบริษัทเกี่ยวพวกแอปการท่องเที่ยว ก็ต้องลองพยายามสอบเข้าไปดูแต่ ทุกอย่างเนี่ย ใช้อะไรครับภาษาอังกฤษ เทคก็เป็นภาษาอังกฤษ คุยกับหัวหน้างานก็ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษแบบแขกด้วยผมไม่ มึงจะรัวไปไหนมึงจะรัวไปเดี๋ยว ฟังไม่รู้เรื่องเลย จบ เอ แบค มาแบบเหมือน อะไรวันนี้ จะแค้นเคืองแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องแบบพูดเก่งก็ได้ อ่านให้ได้ก่อน basic เลยครับอ่านให้ได้ภาษาอังกฤษต้องอ่านให้ได้ก่อนเข้าใจ คุณสื่อสารคนภายนอกยังไม่ได้อันนั้นเดี๋ยวไปฝึกอ่าน อันที่สองนะครับ การเขียนอีเมลครับ คุณต้องเขียนให้เขาเข้าใจ การเขียนนี้มันง่ายกว่าพูดนะคุณมีเวลานั่งถอด grammar และศัพท์ที่คุณใช้เนี่ยมันศัพท์ทางด้านไอที มันไม่ใช่พวกเชคสเปียร์เวอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปดูหนังจะหรือว่าจะนอกจากจะไปบอกรัก สาวจีนสาวสิงคโปร์นะครับก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่จริงๆคุณคุณก็ต้อง เขียนแบบ grammar ให้ถูกสะกดคำง่ายๆอย่าสะกดผิดอะไรอย่างเงี้ย capital อะไรอย่างเงี้ย capital แปลว่าอะไรครับ สมัยก่อนผมไม่รู้นะครับ ปัจจัยสี่ใช้ capital ทำไมต้องเมืองหลวงวะปัจจัยสี่การผลิตทำไมต้องเมืองหลวงวะยังไม่เข้าใจแบบตอนหลังเขาอ๋อปัจจัยสี่การผลิต capital คือเงินทุน ทุกคนคิดเมืองหลวงป่ะครับเนี่ยอย่าแบบต้องต้องศึกษาครับ คราวนี้เนี่ยครับตอนที่คุณเรียนเนี่ยอย่างที่พี่เขาบอกนะครับ มันตอบโจทย์ธุรกิจ ไอ ที เนี่ยจะต้องไปตอบโจทย์ธุรกิจก่อน แต่ก่อนผมไม่เข้าใจครับ F Account กูจะใช้กูใช้บัญชีตอนไหนอ่ะกูจบไปทำงานแต่ก่อนผมไม่เข้าใจจริงๆครับแบบ stat อีกตัวหนึ่งครับ stat stat two เนี่ยผม take ไปสี่รอบ drop ไปสามรอบสุดท้ายนี่ drop แบบแทบจะไปกราบอาจารย์ แต่ก่อนผมไม่เข้าใจครับว่าพวกนี้มันใช้ไปทำอะไรวะ เบื้องต้นของ Business Intelligence Data Warehouse บี ไอ เนี่ยคือเรื่อง Stat นะครับ เบื้องต้นของ เอ เอ พี เนี่ยคือเรื่องบัญชีครับ Financial คือบัญชี คุณว่าอาชีพไหนเนี่ยในสาย ไอ ที เนี่ยค่าตัวแพงที่สุด Consult เนี่ยแน่นอน แต่ก่อนจะเป็น Consult อาจจะต้องกว่าจะไต่เต้ามา กว่าคุณจะเป็น System Analyst เนี่ยเขียนก็บอก บริษัทใหญ่ ซี ดี จี อ่ะสิบสองปีนะครับ ถ้าคุณไปเข้า ซี ดี จี แล้วเริ่มไต่เต้าเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับหนึ่งเนี่ยใช้เวลาสิบสองปี เพื่อนผมรอไปสิบปี มันไม่ได้โปรโมทเป็น System Analyst มันก็ไปถามมาทำไมก็คนเก่ายังไม่ออกยังไม่ตายอะไรวะราชการเหรอ เป็น System Analyst ต้องรอคนเก่าตายหรือเกษียณ คุณไม่รอกันเป็นบ้าเป็นหลังมันก็ออกไปอยู่ เอ เอส ใหญ่โตมโหฬารไปแล้วครับตอนนี้ ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ย เราต้องศึกษาพัฒนาตัวเอง อย่างเงินเดือนที่สูงที่สุดเนี่ยในระดับเพื่อนผมเนี่ย ตกวันละหมื่นนะครับ เขาเป็นฟรีแลนซ์ วันละหมื่นนะครับ ไปทำงานวันไหนก็ได้ วันละหมื่นนี่แย่งตัวนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจทำชีวิตทำไมทำบุญด้วยอะไร ผมก็แบบวันละหมื่น อืม บัตรเครดิตวงเงินต่อเดือน ผมเคยถามเขาเล่นๆนะได้เท่าไหร่อ่ะ ประมาณล้าน ผมบอกทำงานอะไรวะ ต้องต้องถามว่าต้องทำงานอะไรอ่ะ เออทำงานอะไรแบบผมแบบโหวันละหมื่น เขาทำ SAP นะครับ เป็นคอนเออเป็น consult ภาษาภาษา ABAP เนี่ย A B A P ของ SAP นะครับ มันไม่มีให้เรียนครับไอ้วิชาอย่างเงี้ยถามไอ้วิชาแพงๆอย่างเงี้ยจบไปรวยๆมหาลัยเปิดนะไม่มีทางครับ คุณต้องไปอยู่บริษัทใหญ่ๆ แล้วคุณก็ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปอยู่บริษัทใหญ่ๆเนี่ย บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะ training คุณอย่างดี แต่ก็โอเค บริษัทใหญ่ๆเข้ายากลำบาก ก็ก็ต้องต้อง fight นะครับเกรดเฉลี่ย สองจุดสอง ผมเนี่ยก็เจียมตัวครับ ไม่เคยอยู่ครับ แบงก์กรุงเทพอย่าไปเลย เอส ซี จี ไม่ดูตูด้วย ไม่ได้จบจุฬาอีก แต่ตอนนี้ เอส ซี จี ไม่ไม่ได้ไม่ได้เน้นสีเท่าไหร่ครับ ไปผมจะไปไอเน็ตไทยแลนด์อย่างเงี้ย ตอนแรกผมชอบ network ครับ ผมก็จะไปอินเทอร์เน็ตไทยแลนด์ผมก็ เออ อยู่ ไอ เอส พี ก็คงจะดูแต่ไอเนี่ย ชุมสายคงนั่งดูแต่เครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยผมสุดท้ายผมก็มาลงตัวบริษัทนี้อยู่มาสิบปีแล้วปีปีที่สิบเอ็ดผมจะบอกว่า เออ คุณสามปีเนี่ยสามสามปีแรกคุณได้เรียนรู้ครับ ถ้าคุณทำงานเงินเดือนคุณจบไปเนี่ยรู้สึกไปสมัครได้ครับ ปกติรับปีละคนหลังๆ ผมให้รู้สึก engineer ใหม่เนี่ยผมให้หมื่นแปดจบมาจากตลาดเฟสเฟสเลยนะครับ ปริญญาโทให้สองหมื่นคุณดูเด็กใหม่หมื่นแปดโทสองหมื่นโอ้ไม่ gap สองพันเรียนอีกสองปีเพิ่มอีกพันเดียวอีกสองพันเองเหรอคุ้มเปล่าคุณก็คิดแล้วเออไปเรียนต่อโทคุ้มเปล่าอาจจะไม่คุ้มเลยทำงานก่อนดีกว่าหมื่นแปดกับสองหมื่นห่างสองพันทำงานดีกว่า เพราะถ้าคุณทำงานครบสองปีเนี่ยเงินเดือนก็ขึ้นสองหมื่นอยู่แล้ว คุณต้องวางแผนนะครับคราวนี้มันจะไปมาเกี่ยวเนื่องกับ เอ อี ซี เกิดอะไรขึ้นครับ เปิดเสรีการค้าด้านบริการ สถาปนิกวิศวกรคอมพิวเตอร์ network เปิดเสรีคำถามกฎนักกฎหมายเปิดเสรีโคตรจะไม่แฟร์เลยครับ อีนักกฎหมายเนี่ย บอกเปิดเสรี แต่ก่อนที่คุณจะเป็นคุณจะมาทำงานด้านกฎหมายอ่ะคุณต้องสอบว่าทนายตัวทนายนะครับเนติบัณฑิต สอบเป็นภาษาอะไรครับ ภาษาไทย พวกมันเรียนภาษาอะไร มันจะมารู้เข้าใจภาษาไทยไหมนี่เป็นแต่ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ คุณมี cert Microsoft คุณมี cert Cisco คุณมี cert SAP whatever ที่คุณคุณจะไปสอบ cert กันนะครับ คุณไปได้ไปหาพวกเขาได้ทุกที่ ถูกป่ะครับ เป็นโอกาสของคุณเฮ้ย เราจะมาสมมติว่าเฮ้ยในประเทศไทยบริษัทไม่มีอะไรเหมาะสม เปลี่ยนครับไปสมัครต่างประเทศ ไปทำโปรเจกต์ต่างประเทศโปรเจกต์ชั่วคราวปีสองปี สนุกสนานชีวิตคุณจะแบบ ผมว่ากลับมาคุณแบบโหไฮโซ เพื่อนผมเนี่ยอยู่ชินอินเตอร์ตอน ที่เขมรนะครับ เจอกรณีคุณสุวรรณันท์ หนีแทบไม่ทันโดนเผาบริษัท อาจจะเกิดไม่ทันนะครับ แต่ตอนนั้นก็หนีแทบไม่ทันคำถามตอนนั้นก็ได้เท่าไหร่ เงินเดือนเนี่ยได้สามหมื่น เบี้ยเลี้ยงอีกวันละแปดเอ่ออีกเดือนละแปดร้อยเหรียญ เงินเดือนไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับให้แม่ไป ก็ใช้เบี้ยเลี้ยงแปดร้อยเหรียญที่อยู่ที่นั่นมีบ้านพักให้ นี่คือโอกาสของพวกคุณนะครับ คำถามอันแรกอะไรที่ต้องได้หนึ่งฝีมือเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณมีฝีมือ คุณต้องสอบ cert ครับ แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ข้อสอบ cert เนี่ยผมเห็น เน็กเทค เนี่ยจัดข้อสอบเป็นผมไม่แน่ใจผมไม่เคยสอบนะพวก ไอ ที พี เนี่ยแต่ข้อสอบ cert ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษเป็นการวัดคุณระดับหนึ่ง นะครับก็ คิดวางแผนว่าเฮ้ยเราอยากเป็นโปรแกรมเมอร์คุณอยากจะได้ certify เป็น developer ของ Microsoft คุณก็ควรไปสอบเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณเก่ง ผมจะผมจะไปสแกนสแกมหาคุณแบบดูหน้าดู ก็เจอบ่อยนะครับเกียรตินิยมมาก็เขียนโปรแกรมไม่ได้มันจบกันได้ยังไงเขียนโปรแกรมไม่ได้ ตอนหนูทำ ซี ไอ เอส หนูทำแต่ส่วนออกแบบค่ะเพื่อนเขียน coding เอาเวรกรรมตกลงจะมาเป็น <laughs> อย่างนี้เหรอผมก็อึ้งๆไปครับ คุณต้องรู้เรื่องคุณ ใน ไอ ที เนี่ย มันมี database มีโปรแกรม database นี่อีกอาชีพหนึ่งนะครับไอ้นี่พวกอาชีพนี้ก็รวยอยู่แล้ว หายากคุณ ทำไงที่คุณจะเก่ง ผมเห็นเพื่อนผมเนี่ย ลง เอส คิว แอล Server ฝึกเป็นแอดมินแก้ปัญหา Troubleshoot ไปอ่านใน Microsoft ไปสอบ cert โอ้ใหญ่โตไปละเป็น manager เป็น director แล้วครับ นำหน้าผมแล้วเป็น director อยู่ที่ เอ็ม เอฟ เอ แต่ตอนนี้กำลังเห็นขึ้น Facebook ไปงาน Oracle Open World ดูคอนเสิร์ต อย่างไฮโซครับถ้าคุณได้ทุกอย่างทุกอย่างเป็นของคุณ คุณได้ cert ว่าคุณมีแก้ปัญหาได้จริงไหม กลับมาต่อที่เรื่องอะไรดีครับ เดี๋ยวขอดูก่อนดูโพยแป๊บหนึ่ง อ่ะผลกระทบไปแล้วครับ ว่า ต่อไปเนี่ย ผลกระทบจาก เอ อี ซี การเปิดเสรีด้านบริการเนี่ย จุดแข็งของคุณคืออะไร value ของคุณคืออะไร ค่าแรงไทยถูกกว่าสิงคโปร์แน่นอน คุณต้องเอาอะไรถ้าค่าแรงคุณถูกคุณสื่อสารกับเขาได้ โอกาสเป็นของคุณ อังกฤษใครได้ อังกฤษเดี๋ยวนี้เรียนกันกี่ตัวครับสองสี่ตัว อิง one two three four ใครได้ A หมดบ้างครับ โอ้ไม่มีเลย โอเคครับ ผมก็ได้ C หมดมาเหมือนกันครับ เพราะนั้นเนี่ย น่ากลัวนะครับ วิชาชีพทางด้านไอที ผมบอกไว้เลย เวียดนาม คนลาวที่ที่เขาเขามาจากต่างประเทศเนี่ย ต่อไปเขาจะมาแย่งงานคุณนะครับ หรือว่าเขาได้ทุนจากสถาบันพระจอมเกล้าอะไรอย่างเงี้ยได้ทุนจากรัฐบาลไทยให้มาเรียนในประเทศเนี่ย เขาจะเป็นคู่แข่งคุณในอนาคต คุณจะต้องผมว่า ไอทีเนี่ยเป็นอาชีพที่น่าห่วงที่สุดแล้วครับ ว่าคุณจะยืนอยู่จุดไหน บอกคนลาวได้สามพันบาทคำถาม ถ้าเขา เราบอกหมื่นแปดถ้าคนลาวบอกขอหมื่นห้าผมจะจ้างหมื่นแปดหรือหมื่นห้า ในเมื่อคุณภาพเท่ากัน ถูกป่ะครับ คุณตอนนี้คุณอะอาการน่าเป็นห่วงมากในสายด้านไอทีเนี่ยครับ เราก็รู้แล้วครับ ดูการจัดอันดับ การศึกษาของไทยเนี่ยบ๊วยสุดในอาเซียน เกือบบ๊วยสุดในอาเซียน ผมก็งงๆเกือบบ๊วยโอ้โห ท่อง ท่องสุคูณมาตั้งเยอะนะ เรียนก็เยอะ ใครเคยใครเคยสงสัยบ้างครับ ใครใครเรียนลงแคลคูลัสเนี่ย มันไปใช้ตอนไหนวะในชีวิต แคลคูลัสกูจะ integrate อะไรวะ เพื่อหาค่า จริงๆมันมันเกือบจะไม่ได้ใช้ครับ แต่พอเรียนไปลึกๆเนี่ย เรื่องเฉพาะด้านเนี่ยคุณต้องใช้นะครับ เรื่องทางด้าน financial engineering อะไรพวกนี้คุณจะได้ใช้ครับมันเฉพาะด้านมากแต่ผมก็ไม่เข้าใจเอาเรื่องเฉพาะด้านอย่างนั้นมาให้เราเรียนทำไมวะ โอ้โหกูเรียนศูนย์กับหนึ่งเนี่ยแปลงเลขฐานสองเป็นสิบกูก็เก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยฐานสิบหกอีกโอ้โหฐานสิบหกทำไมต้อง A B C อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นครับก็ขอฝากไว้ตรงที่ว่า คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้นะครับ